สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับช่องน้องมิกพ่อหล่อ Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเผยแผ่บารมีหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญ รวยพญาไก่นะครับมา ก็เพิ่งปลุกเสกไปเร็วๆนี้นะครับวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ 2564 นะครับก็แบ่งปันกับเพื่อนมานะครับ4ลุ้นด้วยกันนะครับวันนี้ นะครับ เหรียญ รวยพญาไก่นะครับ ของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับณสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม นี้ก็ได้มาทั้งหมด4ลุ้นนะครับก็จะมาทำคลิปแกะลุ้นให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาครับมาลุ้นนะครับวันนี้ยังไม่มีใบรายการเลยนะครับได้มาก็รีบมาทำคลิปเลยนะครับ เอานะครับมารับชมกันนะครับ มา ลุ้นเหรียญแรกกันนะครับ ครับผมเหรียญพญาไก่นะครับรวยพญาไก่นะครับ ก็รอบๆนะครับ ซีลเดิมนะครับแบบแกะลุ้นนะครับ เป็นเหรียญ รวยพญาไก่เอานะครับไม่รอช้าแล้วครับ ซีลมา เหนียวแน่นนะครับ ใช้เล็บเอานะครับแข็งมือเล็บแข็งครับ นะครับ สำหรับรายการแรกนะครับลุ้นแรกนะครับ กล่องก็สวยแล้วนะครับ นะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไรกันนะครับพี่ๆฮึบ น่าจะเป็นรายการ30นะครับกล่องทำดีนะครับ ซีลบนซีด้างกล่องดูน่ารักดีนะครับสวยงามนะครับ น่าสะสมดีครับกล่อง โอ้ ขอบ ตรงนี้มี ขอแหวกเลยนะครับ เอานะครับ เป็นรายการ น่าจะเป็นรายการที่30นะครับแต่วันนี้ผมไม่มีใบรายการนะครับเดี๋ยวจะ โชว์ข้างล่างให้นะครับมาดูครับโอ้สวยงามมากเลยนะครับ เป็นรายการปั๊มนูนนะครับ ลงยาจีวรนะครับ ลักษณะคล้ายๆซาตินนะครับ เลขโค้ดจะเป็น178นะครับด้านหลังก็จะเป็นไก่นะครับน่าจะเป็นไก่ชนนะครับ ก็มี ถุงเงินถุงทองนะครับ ถุงเงินถุงทองนะครับรวยพญาไก่นะครับจารึกอักษรรวยพญาไก่นะครับก็จะมียัน นะครับอักขระยันนะครับ ส่วนจารึกอักษร หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองครับ อันนี้ก็จะเป็นภาษาขอมนะผมอ่านไม่ออกนะครับพี่ๆคนไหนที่อ่านออกก็ช่วยแปลด้วยนะครับ เหรียญแรกก็สวยแล้วนะครับ สวยงามครับรายการที่30นะครับ โอ้เหรียญนี่มีความสวยงามมากเลยนะครับมาลุ้นเหรียญต่อไปเลยนะครับ เพื่อ ทำคลิปไม่ยาวนะครับ นะครับซีลมา ซีลดีนะครับ นะครับ รุ่นที่2นะครับ มาลุ้นกันนะครับ มีแลบๆออกมาด้วยนะ ฮึบโอ้โหเหมือนกันเลยครับ เหรียญเดียวกันเลยนะครับรายการเดียวกันครับรายการที่30นะครับต่างกันแค่เลขนะครับ ต่างกันแค่เลขโค้ดนะครับ587 587นะครับ2เหรียญนี้เหมือนกันเลยนะครับรายการเดียวกันเลยครับรายการ30นะครับ ลงยาจีวรนะครับซาตินลงยาจีวรครับ รายการ30นะครับ เดี๋ยวส่วนใบรายการผมจะตัดแนบ ไว้ท้ายๆคลิปนะครับให้ อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเป็น มีรายการอะไรบ้างเหรียญไหนจัดสร้างเท่าไหร่นะครับเอานะครับมาลุ้นกันต่อไปนะครับรุ่นที่3นะครับ นะครับรุ่นที่3นะครับว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ มาชมกันครับ อ่ะ ปึ๊บรายการ34นะครับ เป็นลงยา น่าจะเป็นลงยา3สีนะครับ ลงยาแดงนะครับพื้น สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ลงยาจีวรนะครับ โอ้โหหลวงพ่อปั๊มสวยมากเลยนะครับ ความสวยงามนะครับรายการที่34นะครับ เป็นรายการซาติน เหมือนเดิมนะครับดูเลขโค้ดนะครับ177นะครับเลขโค้ดนะครับเหมือนเดิมครับรูปด้านหลังก็ ลักษณะคล้ายๆรายการที่34เลยนะครับ ต่างกันแค่ ลงยานะครับน่าจะเป็นเนื้อเดียวกันด้วยนะครับ สวยงามนะครับ เอานะครับ อย่างน้อยก็เจอลงยาแล้วครับวันนี้ สำหรับรุ่นสุดท้ายนะครับ ฝากพี่ๆกด ติดตามกด ไลค์คอมเมนต์ด้วยนะครับว่า พี่ๆชอบแบบไหนยังไงนะครับ เหรียญไหนก็สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์ได้นะครับว่า ชอบเหรียญไหนยังไงนะครับพี่ๆมีเหรียญอะไรก็มาชมมาแบ่งปันกันได้นะครับ ลุ้นสุดท้ายนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้ามีภาพใหม่ๆยังไงก็ จะมาทำแกะลุ้นให้พี่ๆได้รับชมนะครับ มาครับ ลุ้นสุดท้ายแล้วครับพึบ รายการที่35นะครับ รายการที่35นะครับผม รายการที่35นะครับน่าจะเป็นลงยา3สีนะครับ ลงยาดำแล้วก็พื้นแดงนะครับขุยแดงนะครับแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับ เลขนะครับ391นะครับ391นะครับ ครับ แต่เหรียญสวยงามนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดติดตามด้วยนะครับ ครับเหรียญรวยพญาไก่นะครับ รวยพญาไก่นะครับดูนะครับ สวยมากเลยนะครับ ยังไงก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับถ้าพี่คนไหนชอบเหรียญไหนนะครับแบ่งปันได้ทุกเหรียญนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ